อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมแอดมินเพจ เอฟ เอ็น Sticker Auto Part นะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ กระจกแต่งนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นะครับใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนวิธีใส่นะครับ หลักๆง่ายๆเลยนะครับก็ ไข ของเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่ ของแต่งเข้าไปแทนนะครับ อ่าเรามาถอดออกกันเลยนะครับ อ่าในชุดนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับแล้วก็ ยางรองนะครับแล้วก็มีเป็นชุดน็อตใหม่นะครับ แต่ว่าผมใส่น็อตเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับจะได้กลมกลืนนะครับ ก็เอายางนะครับประกบเข้าตรงนี้นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถไขน็อตนะครับ เพื่อที่จะปรับระดับนี่นะครับ ตามใจ องศาก็ตามใจเรา ที่อยากได้เลยนะครับ เมื่อปรับได้แล้วครับก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ อ่า ครับเดี๋ยว ส่วนสายไฟนะครับอันนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ก็ สามารถต่อพ่วงเข้ากับ สายไฟเลี้ยวที่มาจากรถเลยนะครับพ่วงกับ ตัวพวกนี้ได้เลยนะครับ หากใส่แล้ว เกิดว่าไฟมันไม่กระพริบนะครับไฟค้างนะครับก็ใส่รีเลย์แต่งนะครับ ก็จะสามารถปรับให้มันกระพริบ เร็วช้าได้ด้วยนะครับ อ่ายังไง ก็ดูคลิปจบแล้วฝาก ติดตามช anel แล้วก็ติดตามเพจ เอฟ เอ็น Sticker Auto Part นี่ด้วยนะครับ